วันนี้เราพานางแบบมาถ่ายที่ไอคอนสยามนะครับ มาถ่ายเล่นๆกันครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เก็บความประทับใจกันนะครับผมนะครับ ไม่ว่านางแบบจะแต่งหน้าไม่แต่งหน้านะครับ เราถ่ายหมดนะครับ คือเน้นความประทับใจนะครับ เราไม่ได้เน้นขายอะไรทั้งนั้นนะครับ คือถ่ายแค่ความประทับใจที่นางแบบได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ เก็บภาพสวยๆกันนะครับ ใครอยากจะถ่ายรูปทักมาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นนางแบบนะครับ เป็นคนธรรมดาก็ได้นะครับ ที่อยากถ่ายรูปนะครับ เราจะถ่ายให้นะครับ ครับลีลาการถ่ายก็มีเท่านี้ครับผมนะ ถ่ายตามจังหวะของนางแบบเลยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ นี่ไม่ต้องคิดมากนะครับ ขอบอกก่อนนะครับ ถ่ายไม่ได้ใช้แฟลชอะไรนะครับ ใช้แสงธรรมชาติเป็นหลักเลยนะครับผมนะครับ ต่อให้มืดขนาดไหนเราก็ถ่ายให้ได้นะครับผมนะ มาลองถ่ายกันดูได้นะครับ ว่าจะสวยไม่สวยแล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ แต่ละคนอาจจะถ่ายไม่เหมือนกันนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังกันว่าเราจะถ่ายได้สวยหรือไม่สวยนะครับ นางแบบจะชอบไม่ชอบไม่รู้นะครับ เราแค่ถ่ายความประทับใจมาดูครับผม นี่ครับรูปภาพก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราเน้นธรรมชาตินะครับผมนะครับ ก็ถ่ายไม่เกิน1 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจจะถ่ายทักมาได้นะครับ ผมถ่ายให้นะจ๊ะ